อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เป็นคลิปที่ทางกองทัพภาคที่ 2 โพสต์ขอบคุณน้องๆพลทหารทุกคนที่ปลดประจำการนะคะหลังจากที่น้องๆพลทหารทุกนายเนี่ยเป็นกำลังสำคัญแล้วก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ทำให้เราสามารถยึดคืนภูมะเขือกลับมาได้ไปชมคลิปกันค่ะ
ผู้พันก็ขอ เป็นตัวแทนของผู้บังคับบัญชาตัวแทนของพี่น้องประชาชนมากล่าวขอบคุณกับน้องๆทหารเนี่ยที่กำลังจะปลดประจำการนะครับ น้องๆจงภาคภูมิใจในการปฏิบัติ ในช่วงที่ผ่านมาที่เราทำหน้าที่รักษาอธิปไตย ดำเนินการเข้าปฏิบัติยึดพื้นที่จากฝ่ายตรงข้ามกลับมาสู่ประเทศไทยก็คือพื้นที่ภูมะเขือแห่งนี้นะครับชีวิตหนึ่ง นะครับพวกเราได้ทำหน้าที่ ของชายชาติทหารได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
ทั้งภาพ ทั้งเสียงที่มีการบรรยายคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปที่น้องๆพลทหารปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยไทยช่วยปฏิบัติการยึดพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษจากฝ่ายตรงข้ามกลับมาสู่ประเทศไทยคลิปนี้เพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2 โพสต์ไว้นะคะในคลิปก็จะมีเสียงของผู้บังคับกองพันขอเป็นตัวแทนผู้บังคับบัญชาและตัวแทนพี่น้องประชาชนกล่าวขอบคุณน้องๆทหารที่ปลดประจำการทุกนายค่ะ
ขอให้น้องๆจงภาคภูมิใจในการปฏิบัติทำหน้าที่รักษาอธิปไตย ถือว่าในชีวิตหนึ่งพวกเราได้ทำหน้าที่ชายชาติทหารได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนทำให้วันนี้มีรอยยิ้มให้กับประชาชน และก็มีการกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับ ว่าขอให้น้องพลทหารโชคดีในการดำรงชีวิตต่อไปนอกรั้วของกองทัพบกครับ
และจงเก็บความภาคภูมิใจนี้ไว้ไปบอกกล่าวพี่น้องครอบครัวชีวิตหนึ่งได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ